นอกจากนี้นโยบายและแผนปฏิบัติการว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ยังประกอบด้วยนโยบายบริหารจัดการที่เกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการกำกับดูแล การบริหารความเสี่ยง และการปฏิบัติตาม หรือ จี อาร์ ซี สำหรับหน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ ในการดำเนินการด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เพื่อให้การรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ปฏิบัติได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ และไปในทิศทางเดียวกัน โดยใช้หลักการตามแนวทางการปฏิบัติที่ดีที่ใช้กันแพร่หลายทั่วโลก ประกอบด้วย สาม หลักการ ดังนี้ หนึ่ง Good Governance in Cyber Security การกำกับดูแลการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ จัดโครงสร้างองค์กรให้มีการถ่วงดุล กำหนดอำนาจ บทบาทหน้าที่ และความรับผิดชอบที่ชัดเจน จัดให้มีผู้บริหารระดับสูงที่ทำหน้าที่บริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ Chief Information Security Officer หรือ ซี ไอ เอส โอ โดยมีการรายงานปัญหาหรือเหตุการณ์ความมั่นคงปลอดภัยด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และภัยคุกคามทางไซเบอร์ต่อผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงาน รวมถึงให้ความเห็นภัยคุกคามไซเบอร์และการบริหารจัดการความเสี่ยง สอง Risk Management การบริหารความเสี่ยง จัดทำกรอบการบริหารความเสี่ยงด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์เป็นลายลักษณ์อักษร โดยกรอบนี้จะต้องครอบคลุมถึงเรื่องเกณฑ์ของการประเมินความเสี่ยง ระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ วิธีการประเมินความเสี่ยง รวมถึงการเฝ้าระวังและติดตามความเสี่ยงด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ซึ่งต้องเก็บรักษาและติดตามรายการความเสี่ยงที่ระบุไว้ในทะเบียนความเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ สาม Policy and Guideline นโยบายและแนวทางปฏิบัติ ต้องกำหนดและอนุมัตินโยบายมาตรฐาน และแนวทางในการจัดการความเสี่ยงด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ รวมถึงการป้องกันบริการที่สำคัญของหน่วยงานรัฐ และหน่วยงาน ซี ไอ ไอ จากภัยคุกคามทางไซเบอร์ โดยต้องมีการทบทวนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง